สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข By Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำขนมต้มยักษ์หรือว่าขนมต้มลูกใหญ่สำหรับขันหมากงานแต่งกันค่ะ เริ่มต้นด้วยการนำมะพร้าวขูด สองร้อย กรัม มาคั่วให้หอมก่อนนะคะ ขนมต้มของคุณยายจะมีเอกลักษณ์ก็คือกลิ่นของไส้จะหอมมากๆเลยนะคะ ผัดจนมะพร้าวของเราหอมดีแล้ว ก็เติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวจะละลายนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ น้ำเปล่าจะช่วยทำให้น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ไส้ของเราเนี่ยไม่ตกทรายด้วยค่ะ ผัดจนแห้งแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เราจะพักไว้ให้เย็นนะคะ มาทำในส่วนของแป้งห่อไส้กันค่ะ เราใช้เป็นแป้งข้าวเหนียว สี่ร้อย กรัมนะคะ แป้งข้าวเหนียวจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราหาได้ ค่อยๆทยอยเติมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอุ่นลงไปเรื่อยๆนะคะ โดยทั้งหมดเราจะใช้ประมาณ สามร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ข้อดีของการทยอยใส่น้ำลงไปในแป้งเรื่อยๆนะคะ แป้งของเราจะไม่เหลวจนเกินไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาแข็งเราก็ยังเติมน้ำได้นะคะ แต่ถ้าเหลวแล้วเนี่ยเราต้องเพิ่มแป้งอีกนะคะ เราก็ค่อยๆขยำไปเรื่อยๆค่ะ แป้งก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ คุณยายก็ใจเย็นมากเลยค่ะ ค่อยๆขยำไปเรื่อยๆ หลังจากที่เราขยำแป้งจนได้ที่ดีแล้วนะคะ เราก็แบ่งแป้งเป็นก้อนๆตามที่เราต้องการเลยค่ะ จากนั้นก็นำแป้งมาแผ่ให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จับไส้ลงไปไว้ตรงกลาง แล้วก็ห่อแป้งให้มิดไส้เลยค่ะ เราก็ค่อยๆจับเขารวมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ครึ่งๆครึ่งๆก็จะเป็นรูปกลมแบบนี้แล้วค่ะ แป้งของเราพอดีเลยนะคะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่แตกนะคะ เนื้อนิ่มค่ะ เวลาต้มออกมาแล้วเนื้อเนียนมากเลยค่ะ ทำเหมือนกันทุกอันเลยนะคะ อันนี้คือปุ้ยจะทำสำหรับที่ลูกค้าเขาจ้างทำขันหมากงานแต่งก่อนนะคะ แล้วที่เหลือเราก็จะทำเป็นลูกเล็กๆสำหรับทำทานเองค่ะ คุณยายก็ห่อแบบใจเย็นมากเลยนะคะ ค่อยๆห่อไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เพื่อความสวยงาม ห่อลูกใหญ่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปห่อลูกเล็กให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของ มะพร้าวที่เราจะคลุกกับขนมต้มเวลาเราต้มขนมสุกแล้วนะคะ ใช้มะพร้าวขูด สองร้อย กรัม เติมเกลือป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็ขยำให้เข้ากัน จากนั้นก็นำไปนึ่งด้วยนะคะ ปุ้ยลืมถ่ายตอนนึ่งนะคะ ต้มน้ำจนเดือดดีแล้ว เราก็นำขนมที่เราปั้นไว้ลงไปต้มให้สุกเลยค่ะ เราจะต้มจนกว่าแป้งจะลอยขึ้นมานะคะ คุณยายจะต้มทีเดียวเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา โดยการใส่ขนมลูกใหญ่ลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยลูกเล็กนะคะ แต่เวลาขนมสุกลูกเล็กจะสุกก่อนค่ะ พอขนมลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ตักลูกที่ลอยตัวขึ้นมาเลยค่ะ แสดงว่าแป้งสุกดีแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมต้มมาคลุกกับมะพร้าวที่เรานึ่งไว้แล้วให้ทั่วเลยค่ะ มะพร้าวที่เรานึ่งแล้วนะคะ จะทำให้ขนมต้มของเราเนี่ยไม่บูดง่ายค่ะ วันนี้ปุ้ยใช้เป็นมะพร้าวขูดสำหรับคั้นกะทินะคะ เพราะว่าทำกระทันหันนะคะ ลูกค้าเพิ่งสั่ง ถ้าใครมีเวลาก็ใช้มะพร้าวขูดแบบมือแมวนะคะ ก็จะได้สวยงามค่ะ ขนมต้มสูตรคุณยายอร่อยๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้ปุ้ยขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ